ขอเรียนเชิญคุณจันใจพวงจำปาสพตหมู่ที่เก้า
สำบายดีดีไม่แห้งครับพี่น้องครับมิตรหมอแคนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำครับ
ตำบลวังดาน ขอเรียนเชิญคุณมาลีกินตันสพตหมู่ที่สิบ
ช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศตอนสองทุ่มครึ่งครับตอนนี้ครับพี่น้อง
ตำบลวังดาน ขอเรียนเชิญคุณเพ็ญจันทร์งามบุคคลสพตหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลวังดาน
ทางคณะกรรมการผู้จัดงานครับ
ขอเรียนเชิญคุณไพโรจน์ใจชื่นสพตหมู่ที่สิบสองตำบลวังดาน
ท่านนายก และทีมงานครับกำลังขึ้นก้าวเปิดงานครับ ตอนนี้เวลาสองทุ่มครึ่ง
ขอเรียนเชิญคุณอนันต์พรเอี่ยมสพตหมู่ที่สิบสี่ตำบลวังดานขอเรียนเชิญคุณสมศักดิ์ช่างฉาย
กฎกติกาของมื้อนี้ครับ
นะครับสพตหมู่ที่สิบห้าตำบลวังดาน
ประชาชนประชากรประชาชนในภูมิลำเนา
ขอเรียนเชิญคุณรังสรรค์นะครับนามพรมสพตหมู่ที่สิบหกตำบลวังดาน
ภูมิลำเนาตำบลวังดาน เอาบัตรประชาชนมาให้คณะกรรมการอยู่
และขอเรียนเชิญนะครับท่านปลัดสุชาติบัวศรีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังดาน
หน้าประตู ว่าเป็นคนตำบลวังดาน
ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพ
ชมฟรี
และก็คณะผู้นำท้องที่ฝ่ายปกครองนะครับทุกท่าน
มื้อนี้เข้าฟรีครับ พี่น้อง
นะครับขอเรียนเชิญขึ้นสู่บนเวทีนะครับ
ประชาชนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลวังดานมื้อนี้เบิ่งฟรีครับ และพี่น้องนอกพื้นที่บัตรราคาร้อยหกสิบครับพี่น้อง กติกาง่ายๆมื้อนี้ครับพี่น้องครับมาอยู่นำกันสอดแจ้งโทโลครับ
ครับ พิธีการโอกาสนี้ก็
กำลังทำพิธีการกำลัง
เพื่อจะไม่เสียเวลาท่านปลัดมาไหมฮะ
สิเปิดงานพี่น้อง
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพด้วยครับผม
บรรยากาศครับ
อ๋อไม่มาเนาะ อ๋อไปขึ้นเนาะ อ่ะโอกาสนี้กับผมก็จะขออนุญาต
สองทุ่มครึ่งวันนี้ครับ
นะครับกราบเรียนเชิญท่านนายกไพบูลย์ชักชาย
วังดานให้เอาบัตรประชาชนมาใส่ wristband
นะครับได้มีโอกาสได้กล่าว
เขาเจ้าเอิ้น wristband เนี่ยนะเออใส่แขนไว้
หรือว่าส่วนหนึ่งนะครับพบปะพูดคุยกับพี่น้อง
บ่ต้องปั๊มครับ แต่มีแนว
ประชาชนชาวตำบลวังดาน และก็กล่าวเปิดงานในค่ำคืนวันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
มีกำไลแขนแล้วก็สามารถย่างเข้าย่างออกได้เลยครับบ่ได้ปั๊มยากบัดนี้ครับ
ด้วยความเคารพครับผม
อ่ะ
ครับก็
นะครับบรรยากาศล่าสุดตอนนี้พี่น้อง
เรียน
สองทุ่มครึ่งครับ
ท่านประธาน สุรศักดิ์สอนโสท่านสมาชิก ท่านเลขา
บรรยากาศตอนนี้ครับ
ท่านรองนายก
นี่ครับกติกาคือ
และก็พี่น้องชาวตำบลวังดา
ทั่วไป
และก็พี่น้องชาว
ทั่วไปคือคนนอกพื้นที่ครับ
อำเภอกบินทร์บุรี
คนนอกพื้นที่บัตรราคาร้อยหกสิบบาทครับ
และที่มาชมหมอลำในวันนี้นะครับผมเองก็ต้องขอบคุณนะครับเพราะว่า
ถ้าคนในพื้นที่ เอาบัตรประชาชนมา
งานนี้มันกึ่งๆเนาะผมเอง
ยืนกับ
ไม่ได้จัดเองนะครับเป็นทีมงานของลูกสาวจัด
คณะกรรมการผู้จัดงาน ตรวจว่าเป็นประชาชนในพื้นที่ตำบลวังดาน
นะครับ ผมเองก็เป็นห่วง
เขาเบิ่งฟรีครับ
ทาง
ใส่ wristband ใส่ใส่ข้อมื
พี่น้องชาวตำบลวังดานนะครับ
อย่างเข้าไปได้เพราะต้องปั๊มประทับตาครับ
ก็ จริงๆนะ
ใส่เข้าไปแล้วย่างเข้าย่างออกได้ครับโดย
เพราะผมเองเนี่ยผมจัดมาสามสี่ครั้งแล้วนะครับ
แสดง ไอ้ข้อมือนี่แหละพี่น้องให้
ก็ไม่เคยเก็บเงิน
ไอ้
นะครับมีแต่ชมฟรีตลอดนะครับ
ผู้ดูแลทั้งนั้นหน้าประตูเบิ่งว่า
ตั้งแต่
ได้ซื้อบัตร
เนาะ
ได้
เริ่มตั้งแต่
แจ้งความจำนงไปเรียบร้อยแล้วสามารถย่างเข้าย่างออกได้สบายเอา
ครั้งแรกๆเนาะตั้งแต่มนแคน สุนารี
พี่น้องกติกาเพิ่นง่ายๆครับมื้อนี้ครับ
จินตลา นะครับแล้วก็
พี่น้องมาหลายเด้อบัดนี้ครับ
สถานที่แห่งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ เนาะเมื่อก่อนก็จะเป็น ไทยรถแห่ แล้วก็
อ่าครับบรรยากาศตอนนี้ครับ
ใจเกินร้อยนะครับ ผมเองนะครับวันนี้ก็ต้อง
ปลอดฝนปลอดฝนพี่น้องปลอดฝน
ขอประทานอภัย นะครับ ที่มาจากที่อื่นนะครับที่ท่านเสียตังค์ เข้าดูนะครับแต่คนวังดานได้สิทธิ์นะครับเพียงถือบัตรประชาชนมา
บรรยากาศตอนนี้ครับ
ใบเดียว
ยื่นบัตรประชาชนให้
ท่านก็จะได้ สิทธิ์
คณะกรรมการผู้จัดงานครับ
เข้าชมหมอลำฟรีในวันนี้นะครับก็ไม่เป็นไร
วังดาลรับริบแบนได้เลย
นะครับครั้งนี้ถือว่า
ใส่ข้อมือยางเข้าไปได้เลยครับพี่น้อง
ลูกสาวและทีมงานเป็นคนจัดนะครับผมก็มาช่วยสนับสนุนก็ ส่วนของพี่น้องชาววังดานไม่ใช่ไม่เสียตังค์นะ
โอ้ยไปยืนซื้อขวยหมดแดงผู้ขาก็ได้
ไอ้ที่ท่านติดริบแบน นะครับทางผู้จัดเขาก็จะมาเก็บเงินกับผมนะครับเขาก็จะเช็คว่า
ยืนตั้งโดน ขวยหมดแดง
ของสีของวังดานเนี่ย
เออ ครับบรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้อง
หายไปเท่าไหร่เขาก็จะมาคิดเงินที่ผมนะครับไม่ใช่ว่าฟรีนะครับเพราะว่าผมเองผมต้องเป็น คนที่จ่ายตังค์ให้กับพี่น้องชาวตำบลวังดานเนาะก็ต้องขอ
อย่าฟ้าวตกเด้อฝนเลยให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ม่วนเนี่ย
ประทานอภัยพี่น้องที่มาจากที่อื่นนะครับที่
สมเพิ่นท่าเพิ่นคอยนะครับ เพิ่นว่าคนสิมาหลายนี่ครับมื้อนี้คันฝนบ่ตกคนมาหมดตำบลแล้วเนาะ
ท่านไม่เสียตังค์ นะครับ ถ้า
ถือบัตรประชาชนมาใบเดียวครับพี่น้อง
มีโอกาส นะครับ
เราก็สามารถยืนยันคนในพื้นที่ใกล้ๆเคียงหรือว่าบ้านข้างๆเคียงก็ได้ครับคันบ่
ให้เลือกตั้งผมผ่านไปก่อน นะครับ เนาะถ้าผมได้กลับมาเป็นนายก
คันผู้ใดลืมบัตรประชาชนมาก็ว่า
วังดานอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ผู้นี้เฮียนนั้นผู้นั้นเฮียนนี่
ก็ประมาณสักเมษานะครับ
คณะกรรมการผู้ดูแลเพิ่นเพิ่นรู้จักกันเบิดล่ะครับ
เมษาพฤษภา นะครับแต่ตั้งใจไว้ที่เมษานะครับ
คนในพื้นที่
ผมก็เนาะ
ง่ายๆครับกฎกติกา
จะหมอลำให้ดูฟรีนะครับ ไม่เก็บตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ครั้งนี้ผมก็ต้องกราบประทานอภัยจริงๆนะครับที่
เอ้ยอดไว้จักมื้อนี้เนาะเห็นว่าก็เลย
ท่านมาจากที่อื่น
อดไว้จักมื้อนี้จะฟ้าวตกเลยต่อไป
ที่ไม่เสียตังค์เข้ามาดูนะครับเนาะเอาไว้โอกาสหน้านะครับ
เออ มื้ออื่น ถ้าว่ามัน
ผมเอง
มันมันเอาเป็นตาซังแต่มื้อนี้
ก็อยู่กับพี่น้องชาวตำบลวังดานมาผูกพัน นะครับมาเป็นผู้บริหารที่นี่ก็ปีนี้ปีที่สิบสองนะครับผมก็จะ
ฮ้อนเอาครับ เนี่ย แต่ว่าเมื่อคืนบ่มีฝนนี่ครับอยู่พุ่นหม้องผมไปนอน
อีก หกเดือน เนาะเป็น
ตอนนี้ตกเลย
เราครบครบก็อีกหกเดือนผมก็จะหมดวาระ
โอ้ยห่างกันห่างกันประมาณสี่โล
แล้วก็จะเลือกตั้งใหม่
เออเออ
ผมก็ฝากพี่น้องชาวตำบลวังดานนะผมเอง
เออ
ก็รักวังดานเหมือนท่านรักก็ตั้งใจพัฒนาในตำบลวังดาน
ถ้านอกพื้นที่แบบนี้พี่น้อง
นะครับผลงานที่ผ่านมา
ทั้งเพิ่นนำเงินอยู่ในนอกพื้นที่บัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ
พี่น้องชาวตำบลวังดาน ย่อมรู้ว่าวังดาน ไปอยู่ในทางที่ไหน
กติกาเข้าใจง่ายครับพี่น้อง
นะครับ ถนนเส้นอยู่ เส้นนี้เมื่อก่อนเนี่ย
อนุโมทนาบุญนำท่านนายกครับ
ลูกรังยังไม่เป็นเลยครับ
เออ
เนาะ
ถือว่าเป็นการขึ้นกำไรให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเพิ่น
แต่พอผมเข้ามา ผมก็พัฒนาให้เป็นลาดยาง นะครับ ก็ผลงานมากมายนะครับแต่ละหมู่บ้านนะครับท่านสมาชิกจะรู้ดีว่าที่ผมทำให้กับวังดานมากมายขนาดไหน
ได้เด้ มื้อนี้เพิ่นก็
นะครับ
ใจดีเลี้ยง
เนาะพี่น้องชาววังดานนะครับ
ไอติมกับทีมงานที่ผู้ขาได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว
ถ้ายังเชื่อมั่นในฝีมือผม
เรารอบบ่าย
นะครับก็คงจะเลือกผมกลับมาเป็นนายกอีกสมัยหนึ่ง
เพิ่นก็มาบอกว่าไปตึกแหตึกปลาอยู่สร้างหลังบ้านเพิ่นหนองบักใหญ่ที่พี่น้องเห็นในคลิปนั่นแหละครับ
ผมเองตามกฎหมาย ก็จะเป็นได้อีกหนึ่งวาระนะครับ
เขาก็ไปเล่นน้ำม่วนกุ๊บครับ
ก็คืออีกหนึ่งวาระวาระหน้านะครับก็ต้องหยุด
มันน้ำมันร้อนโพด บ่ได้เน้นหาปลาปานใดหรอกครับเล่นเน้นเล่นน้ำครับ
นะครับต้องเว้นวรรคหนึ่งวาระนะครับอีกสี่ปี
อากาศร้อนแฮง
นะครับ ก็คิดว่านะครับพี่น้องชาววังดาลก็คงจะให้โอกาสผมกลับมารับใช้พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกสี่ปีข้างหน้านะครับ
พี่น้องกำลังหลั่งไหลกันมากครับพี่น้อง
การเลือกตั้ง วันที่เจ็ดพฤศจิกา
ในช่วงพิธีการอยู่ครับ
ก็คงจะเลือกตั้งกันมาวันที่สิบเอ็ดมกราคมหกเก้านะครับ
กำลังช่วงพิธีการเปิดงานอยู่ครับ
แล้วก็ฝากพี่น้องชาวตำบลวังดาลนะครับถึงเวลานะครับ ก็ฝากเนาะฝากจริงๆนะครับฝากทีมงานผมด้วยทุกคนนะครับ
มาเสด็จน้ำกันสอดแจ้งโคโลพี่น้อง
ที่ยืนอยู่บนเวทีเนี่ย
เพิ่นว่าพี่น้องโซนทางนี้นี่กบินทางนี้นี่
ก็คงจะ ลงรับใช้พี่น้องแต่ละหมู่เหมือนเดิมนะครับก็ฝากด้วยนะครับ
คน อีสานหลายใช้ภาษาอีสานหลายครับโซนทาง
เองนะครับ
เครือสหพัฒน์มานี่ครับเครือสหพัฒน์กบินบุรีนี่ครับ
ก็อยากได้ทีมงานเดิมนะครับมาทำงาน
แต่ว่าคันย้อนไปทาง
ด้วยกันเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมา
ที่เราไปเล่นรอบก่อนนั่นครับเป็น
บางคนเนี่ยอยู่กันมาตั้งสิบสองปีแล้วบางท่านก็
ตำบลหาดนางแก้วนั่น
เพิ่งเข้ามาก็ไม่กี่ท่านนะครับ
ส่วนมากเป็นใช้ภาษาไทยแล้วก็เป็น
ตอนนี้ นะครับส่วนมากก็จะเป็นทีมงาน
คนภาคกลาง ซะส่วนมากนะครับท้องพุ่น
ก็ฝากจริงๆนะครับฝากพี่น้องชาวตำบลวังดาลทั้งสิบหกหมู่บ้านนะครับ
แล้วกันมาโซนทางโซนทางนี้บ่ได้เว้าไทยเลยครับเว้าลาวหมดเลย
ท่านสมาชิกท่านก็ ดูเอานะครับที่ยืนอยู่บนเวทีกับผม นะครับ
อบอุ่นครับพี่น้อง
ก็
ภาษาอีสานเฮาไปไสก็
เป็น ทีมงานคุณภาพนะครับผมเอง
สื่อกันได้
นะครับการันตีได้ว่าชุดนี้เป็นชุดที่ทำงานกับผมแล้ว
บรรยากาศดีๆพี่น้อง
เข้าขากันดีนะครับมีอะไรเรา
ว่าถ้าฝนบ่ตกบ่ย่อยขออย่าฟ้าวตกมา
ปรึกษากันนะครับ
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ม่วนก่อนครับ
วังดาเรา เป็นทีมงานเดียว
บรรยากาศกำลังดีอย่าจะมาเฮ็ดให้บรรยากาศเสียต่อผู้ฟ้าผู้ฝนก็ได้
เราไม่มีฝ่ายค้านไม่มีฝ่ายแค้นเรามีแต่ฝ่าย
ขอได้ก็อย่าฟ้าวตกฟ้าวเหี่ยลงมาเถอะ
ผู้บริหารนะครับ
โอ้คันสิตกอีหลีก็
เราเราก็ทำงาน
ตีหนึ่งตีสองพุ่นบ่ว่ากันครับ
กันได้ดีนะครับแต่ท่านที่เห็นงานออกมานะครับ
ถ้าตอนนี้อดไว้ก่อนอดไว้ก่อน
แต่ละหมู่นะครับ
บอกเว้ากับฝนได้แล้วเนี่ย
เราจะเอา
เว้ากับฝนนี่สิอดได้บ่
โครงการมาลงหมู่บ้านนะครับ ทุกหมู่บ้านนะครับไม่มีว่าเฮ้ยผมรัก หมู่สิบสามมาก คนกับหมู่สิบสามไม่นะครับ ไปทุกหมู่
กำลังพิธีการอยู่ครับ
ที่จำเป็นและเดือดร้อน นะครับ และไม่ได้รักใคร มากกว่ากันนะครับสมาชิกผม
กำลังมีพิธีการพิธีเปิดอยู
สิบหกหมู่บ้าน นะครับ
่
ผมให้ความรักเสมอกันทุกหมู่บ้านนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยหมู่สิบสามเป็นประธานสภาจะรักมาก หมู่หนึ่งเป็นรองประธานสภาจะรักมากไม่ครับเหมือนกันหมดนะครับ สิทธิเสรีเท่าเทียมกันหมดนะครับสำหรับ สมาชิก
พี่น้องกำลังหลั่งไหลกันมาครับ
ของผม นะครับ เนาะวันนี้ก็
อดไว้ก่อนเด้อฝนเด้ออดไว้ก่อนเด้
ก็ภาวนาเนาะว่าจะให้มีฝนตก
อ ร้านอาหารการกินร้านค้าร้านขายก็หลายครับ
นะครับ ก็วันนี้ก็
มาจับจองมา
ต้องขอบคุณนะครับท่าน
ตั้งร้านกันตั้งแต่หัวค่ำเลยครับ
สสทวีศักดิ์ทักษิณนะครับ ท่านเป็นอดีตสส
บรรยากาศดีๆสถานที่หม่องนี้เหมาะสำหรับจัดงานเฟส
จังหวัดมหาสารคาม นะครับคุ้นเคยกันดี
พี่น้อง
นะครับ
ช่วงฤดูหนาวไหม
บ้านผมเองก็เหมือนบ้านท่านสสทวีศักดิ์นะครับ
ผมว่าเหมาะคักเลยครับวิวทิวทัศน์
อยู่ด้วยกันมา
สถานที่
แกก็จะมาที่นี่ประจำนะครับขนาดวันนี้
เหมาะแบบนั้นครับ งานเฟส
แกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับถือว่าท่านให้ความรัก
แต่ต้องแต่ต้องจัดช่วงธันวามกรา
กับทางครอบครัวผมเชิญท่านปลัดครับเนาะ
ครับผม <laughs> จัดช่วงธันวามกราเด้อมันจังส
เชิญครับ นะครับนี่ก็เป็น
ิ ปลอดฝนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตอนนั้น
ท่านปลัดสุชาติบัวศรีนะครับที่ทำงานร่วมกับผมมา
บรรยากาศมันสิดีคักเลยครับ สถานที่ก็กว้างขวาง
สิบสองปี นะครับ
หม้องจอดรถจอดเรือสะดวกสบายพร้อม
เป็น ผู้ที่
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
ให้
บรรยากาศช่วงสองทุ่มครึ่ง
ความรู้ด้านกฎหมายด้านระเบียบ
ไป
นะครับเกี่ยวกับบริหาร
มอสี่สามทุ่มครับกำลังพิธีการเปิดอยู่
ราชการของอบตวังดา
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน
มีอะไร ก็จะ